แทมแทมแทม ยินดีต้อนรับน้องเข้าสู่รั้วกลายพันธุ์ด้วยครับผม สวัสดียามเย็นวันฝนตกตกครับ ขอบคุณ น้องที่แบ่งปันแล้วก็ที่แพ็คสินค้า มาอย่างดีครับผม เดี๋ยวเราไปแกะดูกันครับ แทมแทมแทม โอ้ นี่ครับ ท่านผู้ชมเพื่อนๆครับผม อาจจะมีใบ อ๋อใบแตกไปนิดนึงแต่ไม่มีปัญหาครับผมไม่เป็นไร ใบแตกไปนิดนึง น้องมีทั้งหมดหนึ่ง หนึ่งใบใหญ่ สองใบกลาง สามใบเล็ก นี่ครับ เดี๋ยวผมจะพาน้องไปพักฟื้นก่อนครับผม เพราะว่าเมื่อต้นไม้มาใหม่เราก็ต้องพักฟื้นไว้ก่อนครับผม ห้ามออกแดด เอาไว้ที่ร่มก่อน รีบปฐมพยาบาลด่วนครับ คาดว่าอีก สองสาม วันก็น่าจะฟื้นครับผม ฝากเพื่อนๆ ติดตามการรีวิวสินค้าของผมด้วยครับผม แล้วก็ติดตามต้นไม้ของผมด้วย อีกสามเดือนผมจะมารีวิวใหม่ว่าต้นไม้ของผมมันจะโตขนาดไหน ตอนนี้ต้นไม้ผม แค่ ยังไม่ถึงฝ่ามือครับตอนนี้ ประมาณนี้ อีกสามเดือนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้นไม้ของผมจะ จะโตแค่ไหนครับผม ตรงนี้มันแตกไปมันน่าจะโดนมีดที่ผมที่ผมแกะเมื่อกี้ครับผม โอเคครับเพื่อนๆ คลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนครับผม สวัสดีครับ ถูกใจมากครับผม ยินดีต้อนรับน้องเข้าสู่รั้วกลายพันธุ์ด้วยครับผม ยินดีต้อนรับน้องเข้าสู่รั้วกลายพันธุ์ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รั้วกลายพันธุ์ สวัสดีครับ